เอาสิไปตำแล้วก็ใส่หอม อันหัวหอมหัวหอมแดงน้ำแดง แล้วก็สิใส่มักเผ็ดให้ใส่เบิดๆใส่เบิดนี้เลยว่าซั่น <laughs> ใส่หน่อยเดียวใส่สองสามหน่วยเนี่ยอีแม่ก็ว่าเผ็ดอีแม่ก็เลยถามว่า แต่ละเทื่อแต่งกินดอกแล้วใส่ประมาณสองสามหน่วยแหละแม่ถามว่าเอ้าเจ้าใส่เบิดแล้วบ่เผ็ดหั่นน่ะคันบ่เบิดเอามาใส่อีกเด้อมีการว่าบ่ใส่อีกเด้ <laughs> โอ้ยแม่ข่อยก็ได้ <laughs> จ๊ะเอ๋ ตำกันเลย ใส่บักเผ็ด อุ้ย เสียงอีหยังวะ เฮ็ดไปจังว่าบ่เว้าเขาเจ้าก็ <laughs> เจ้าคือบ่เว้าหลายแด่ คันข่อยสิเว้าดอกข่อยสิเว้าหลายหลายเดะบ่มีคนเว้านำข่อยแฮ่งคักบัดนี้ จนบางคนเขาจนยอมข่อยอะเขาว่าเอ้าเจ้าคือเปลี่ยนไปแท้ แต่กี้คือบ่เห็นเว้าหลายแต่กี้แบบแต่กี้ล่ะอยู่อยู่บ้านยังบ่ทันไปไทยหั้นน่ะ บ่ได้เว้าจั่งซี้เดะบัดไปฮอดพู้นแล้วบัดนี้กลับมาแล้วเขาจนว่าอั่นป๊าเจ้าคือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเนาะ <laughs> คือเว้าเก่งแท้ เพราะว่าเราอยู่บ้านเราบ่ได้ไปไสเนาะแต่กี้เราอยู่บ้านบ่ได้ไปไสอยู่แต่ในบ้านหรือว่า ไปขายของไปขายเครื่อง แล้วบ่ได้เว้าหลายคือตอนที่ไปอยู่อยู่พู้นอยู่พู้นเรามีหมู่หลายมีเอื้อยมีอ้ายมีมีพ่อมีลุงมีป้าหลายคนเว้านำกัน เรียบร้อย อึ๊บ ตำแล้วแล้วอื้อหือมันก็ได้อยู่เด้ถ้าตำแล้วแล้วบัดนี้เราก็ขอใส่แม็กกี้นิดนึงมันมีรสชาติจักหน่อยเด้ ว่าซั่นแล้ว อือหือ สูตรของคุณแตงโม <laughs> มีการเอิ้นคุณอีก เครื่องปรุงใส่ นี่ไง สิบ่ตำแหลก ยัดใส่ท้องเพิ่นเลย ขอโทษนะเจ้าตัวเล็กที่ฉันกินเธอ เอาไป เกือบเหี่ยทุกคน ลาซี่อันใส่จานนี่ไปนึ่งเลยเพราะว่าบ่มีใบตองบ่ได้เอาใบตองเมื่อวานไปนาอยู่แต่ว่าบ่ได้อือหือท้องข่อยคือใหญ่แท้ เปลี่ยนแล้วบัดนี้เมื่อวานไปนาอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาใบตองกลับ มาเลยอยู่บ้านบ่ได้ปลูกปลูกแต่อยู่นาอยู่บ้านบ่มีบ่อนปลูกเนาะทุกคนเนาะมันแคบน้อยเดียวนี่แหละที่อยู่ข่อยนะอืมเสร็จแล้วบัดนี้เราก็ผักเราเอาไปนึ่งน้ำเพราะว่า อันนี้เราเก็บอยู่ข้างบ้านเด้อีแม่เป็นคนปลูกมีอันโบดด้วย <laughs> หยอดเอาฟักไปเอาหม้อออกก่อนนะร้อนมาก อือหือเอาออก ให้ยกออกเลยเอาผักใส่ผักใส่ที่ไหนผักห้วยใส่ข้างๆเรียบร้อยฝาอัดบัดนี้เฮาอือเป็นจังไดทุกคน ทุกคนว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่ มันก็ต้องแซ่บแหล้วเนาะฝีมือข้อย <laughs> ย่องเจ้าของบ่มีไผย่องก็ย่องเจ้าของเอง สูตรข้อยเองเลยบ่ฮู้เฮ็ดไปทั่วบัดนี้เฮาก็นั่งท่าทุกคนสุกแล้วบัดนี้ แต่ว่าช่วงนี้ข่อยอ้วนว่ะหน้าท้องคือใหญ่ <laughs> เสร็จแล้วทุกคน อือหือ เป็นจังไดผ่านหรือบ่ผ่านหน้าตา หน้าตาของอัน อันปลาผ่านหรือไม่ผ่าน แต่รสชาตินะมันผ่านนะว่าสั่นแล้ว <laughs> ก็บ่ได้ซิม สงสัยอาจสิแซ่บหั้นแหละเนาะ <laughs> อันนี้นึ่งปลาลวกผัก ลวกผักนะถ้าไม่ใช่นึ่งผักโอ้ยนึ่งก็ยังว่าลวกอยู่เนาะค่อยก็ได้ อันนี้นึ่งทางนึ่งมันก็สิเหลืองมันทรงคือสิบ่แซ่บแต่ว่าถ้าเราลวกมันสีเขียว แนะนำให้ลวกเอาเด้อทุกคน <laughs> บ่ปันเจ้าของฮู้ดีเนาะ ว่าตามปกติเราลวกอะนะมันจะเขียว มันคือสีสีแซ่บๆกว่า อันนี้เรานึ่งมันเป็นจังซี่ แต่ว่าปลาหั้นนะมันแซ่บอยู่เด้อ มาจ้าทุกคนมากินข้าวนำกัน แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งดอกว่าว่าเรากินข้าวอืม ทุกคนอาจสิเห็นแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่าอายอยู่ว่าซั่นแล้ว <laughs> คือจังน้อยเขาก็ถามว่าป่านนี้เจ้าบ่ต้องอายแล้วเนาะ <laughs> ก็ให้ค่อยอายเด้เนาะ <laughs> เอาคลิปนี้ก็บ่ได้มีอย่างไรเนาะนอกจาก หนึ่งปลา สูตรข่อยเองเลยนี่นะบ่มีผู้ใดสอนข่อยข่อยเฮ็ดเองเฮ็ดเองคันมันแซ่บแล้วเราก็เฮ็ดต่อไปคันบ่แซ่บเราก็อืมทิ่มปะแม่มันเถาะเอาเว้าบ่ม่วนแล้วบัดนี้ <laughs> ทิ่มซะเลยเฮาก็ต้องไปเฮ็ดเฮาก็ต้องไปเฮ็ดแนวอื่นกินเอาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน <laughs> แต่ใช้ชีวิตแบบจังซี่ไปเรื่อยๆแหละเนาะ ถ้ามื้อใดค่อยถูกเลขก่อน <laughs> อย่างในสมองนี่หวังแต่ถือเลขอย่างเดียวแหล้วทุกคน <laughs> บ่เฮ็ดหยังนอกจากถือเลขอย่างเดียว จังนั้นเขาก็ว่าเจ้าอย่าสุบ้าหลายเถาะเลขมันบ่ถูกดอกเนาะ คันเฮาอยากมีเงินมีหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดงานจังซั่นไปหั้นแหละ เอาเว้าหลายยายห่างเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อบาย